สวัสดีครับ ตอบคำถามเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและประกันสังคม EP 741 ขอถามครับ อายุครบ 55 อีก 6 เดือน ออกจากงานมา 6 ปี ส่งเงินสมทบเกิน 180 เดือน มียอดในระบบ 180,000 บาท อยู่ในระบบประกันมาตรา 39 คำถามถ้าเลือกประกันตนมาตรา 39 ต่อจะได้รับเงิน 180,000 บาทคืนไหม เมื่อไหร่ คำตอบคือไม่มีสิทธิ์รับครับ จนกว่าจะเสียชีวิต ที่จริงก็ได้นั่นแหละ แต่ว่าไม่ใช่ตัวเราที่จะได้ ถ้าคุณเลือกที่จะเป็นมาตรา 39 คนที่จะได้คือทายาทครับ ได้เมื่อเราเสียชีวิตนะครับ ถ้าอยากได้ก่อนเสียชีวิต ก็ต้องไม่เป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 แล้วครับ แล้วก็ไม่จำเป็นด้วยที่จะต้อง เป็นไปยันอายุ 55 คุณออกงานเมื่อ 6 ปีที่แล้ว คุณหยุดเมื่อ 6 ปีที่แล้วก็ได้ ไม่จำเป็นต้องสมัครมาตรา 39 มา จนถึงปัจจุบันเลย ซึ่ง แทบจะไม่ก่อประโยชน์อะไรเลยครับ และมิหนำซ้ำยังทำให้ฐานค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายของคุณน้อยด้วย ถ้าเป็นกรณีที่คุณ จะไม่เลือกเป็นมาตรา 39 ต่อนะครับ แต่ถ้าเลือกเป็นมาตรา 39 ต่อไป ก็อย่างที่ผมบอก คุณก็จะไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินตัวนี้ จนกว่าจะเสียชีวิตนะครับ แต่ก็อาจจะเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องแล้ว นั่นคือคุณเลือกเป็นมาตรา 39 คงจะมีเหตุผลบางอย่าง และ เหตุผลนั้นก็ควรที่จะทำให้คุณเป็นมาตรา 39 ต่อไป แต่สิ่งที่รับรู้เอาไว้ก็คือว่าถ้าตราบใดยังเป็นมาตรา 39 จะไม่มีสิทธิ์ได้เงินตัวนี้นะครับต่อนะครับ ถ้าเลือกบำนาญถ้าเลือกบำนาญก็หมายความว่าต้องลาออกจากการเป็นผู้ประกันตนนะครับ ไม่จำเป็นต้องรออายุครบ 55 ลาออกก่อน 55 ก็ได้ เดี๋ยวถึงอายุ 55 ก็จะเกิดสิทธิ์เองนะครับ จะได้เงินที่มากกว่าหรือน้อยกว่าที่ 180,000 บาท คำตอบคืออาจจะมากกว่าหรืออาจจะน้อยกว่าก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะได้รับบำนาญต่อไปอีกนานเท่าไหร่ บำนาญคือการคำนวณออกมาแล้วจ่ายเท่ากันทุกเดือน โดยไม่สนใจยอดสะสมของคุณนะครับ เขาไม่ได้คำนวณมาจากยอดสะสม แต่เขาคำนวณมาจากฐานค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้าย กับจำนวนเดือนที่นำส่งนะครับ แต่น่าเสียดายที่ฐานค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายของคุณเนี่ยมันกลายเป็น 4,800 เสียแล้ว เนื่องจากคุณเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 มา ถ้าอ่านไม่ผิดเนี่ย ก็สันนิษฐานว่าเป็นมา 6 ปีแล้ว ฐานค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้าย คือ 4,800 บาทอย่างแน่นอนนะครับ คุณก็จะใช้ระยะเวลายาวนานสักหน่อยครับ กว่าที่ยอดบำนาญที่รับมาทั้งหมดจะแซงยอดนี้ อาจจะกินเวลาไปถึง 10 ปีหรือ 10 กว่าปี ก็เป็นไปได้นะครับ แต่ถ้าคุณเลือกที่จะออกงานแล้วไม่เป็นมาตรา 39 มา 6 ปี คุณจะ ใช้ระยะเวลาสั้นกว่านั้นนะครับ ก็คือ ประมาณสัก 4 ปีเนี่ย ยอดก็จะเริ่มแซงเงินสะสมส่วนชราภาพแล้วนะครับสำหรับการรับบำนาญแต่คราวนี้ เลือกมาทางนี้แล้วก็ต้องทำใจครับ ถ้าเลือกรับบำนาญ ก็มีโอกาสสูงที่รับบำนาญรวมทั้งหมดตลอดชีวิตแล้วจะได้ไม่ถึงยอดนี้แต่ถ้าคุณอายุยืนนะครับ10 ปี 15 16 ปี แซงแน่นอนและถ้า20 ปีขึ้นไป ก็จะแซงไปเยอะนะครับ ต่อนะครับถ้าเลือกบำเหน็จจะได้เท่าไหร่ทำอย่างไรคำตอบคือไม่ได้ครับส่งครบ180 เดือนต้องรับเป็นบำนาญเท่านั้น จนกว่าจะมีการแก้กฎหมายใหม่จึงจะรับเป็นบำเหน็จได้แต่ตามกฎหมายณปัจจุบันเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ที่ส่งครบ180 เดือน แล้วยังมีชีวิตอยู่ จะไปรับเงินกรณีชราภาพ จะต้องเป็นบำนาญเท่านั้นครับไม่มีสิทธิ์รับเป็นบำเหน็จครับ ขอบคุณสำหรับคำถามนี้ครับและขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วพบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ